เพื่อนๆ NiuFinland นะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาชมผลงานนิวติดไฟนิดนึงนะ ปึ๊บ เราก็มาชมผลงานนะคะ ของต้นไม้ที่นิวปลูกนะคะ บางส่วนนิวก็เอาออกนะ เพราะว่านิวต้องการที่จะใส่ต้นไม้ตัวใหม่นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราลองดูที่ชั้นนะคะ ชั้นวางต้นไม้ของนิวนะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวนิวก็จะ นิวต้องหันกล้องเพื่อนๆนะ หันกล้องแบบแป๊บหนึ่ง หันยังไงเอ่ย มันก็จะเป็นนะเนี่ย เยอะแยะอุปกรณ์นิวเยอะมาก แต่ว่านิวใช้ไม่ค่อยเป็น อ่า ใช้มือแล้วกัน ในมือฝรั่งอยู่ไหน เพื่อน วันนี้นะคะ นิวก็มาอัปเดตนะคะ ถึง อ่า ต้นไม้ที่นิวปลูกไว้เพื่อนๆนะ ข้างบนก็ เริ่มที่จะ ผลิใบใหม่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ ดูสวยงามนะ นิวชอบชอบนะ ส่วนเจ้านี่ก็โตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนเจ้าขวดแบนนี่นิวก็ได้เปลี่ยนต้นไม้นะคะ นิวจะต้องไปซื้อใหม่ ส่วนต้นกระบองเพชรเนี่ย วิดีโอที่นิวเปลี่ยนกระถางจาก จากกระถางเล็กนะคะ สีน้ำตาลเป็นกระถางใหญ่ขึ้นมาหน่อย มีความกว้างประมาณ สามเซนเนี่ย ก็ไม่พอนะ นิวต้องไปหาดูกระถางใหม่ ที่จะมาเปลี่ยนเจ้าต้นกระบองเพชรนะคะ เพราะว่าเขาโตเร็วมากๆ พอมีแสงแดดเข้ามาเนี่ย เขาโตเร็วมากๆ โตเร็วกว่า ตอนที่เราซื้อมาเพื่อนๆนะ จากเจ้าตัวนี้คือจะเห็นได้เลยว่ามีความสูงเพิ่มขึ้นเยอะเลยเนี่ย นิวก็ต้องเปลี่ยนใหม่เพื่อนๆนะ ส่วนนี้ก็รอดนะคะ นิวเพิ่งจะมารู้ว่าเจ้าต้นนี้มันชอบน้ำมากๆนะ ขาดน้ำไม่ได้เลย ขาดน้ำแล้วตายเหี่ยวเฉาเลย กระบองเพชร นิวก็ต้องเปลี่ยนกระถางใหม่ เดี๋ยวนิวต้องไปดูกระถางใหม่เพื่อนๆนะ แต่ว่า คุณลูกค้านิวเขาบอกว่าเขาจะเอามาให้นะคะ กระถาง กระถางเก่าเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้เพื่อนๆ เล็กมาก เล็กมาก พอเราเปลี่ยนกระถางใหม่เนี่ย ต้นเขาก็โตขึ้น ส่วนเจ้านี่ก็โตขึ้นนะคะ ก็จะเห็นว่ามี มีใบแตกออกมานะคะ เป็นช่อๆไป นิวจะต้องหากระถาง แต่ว่านิวยังหากระถางที่มันมีขนาดพอเหมาะยังไม่ได้ นิวต้องหากระถางที่มันมีขนาดพอเหมาะพอดีนะคะ และนี่ก็เป็นบอนไซที่นิวเอามาชำเพื่อนๆนะ นิวไม่รู้ว่ามันจะ โตให้ไหม แต่ว่านิวตัดออกมาจากสวนที่บ้านนะ นิวเอามาชำ และนี่ก็คือ อีกหนึ่งต้นนะคะเพื่อนๆ ดูซะก่อน ยาวไปถึงนู่นเลยนี่ ถึงนี่เลยความยาวของมัน ยาวถึงนี่เลย เออ เห็นไหม นี่เป็นต้นอ่า มันเทศญี่ปุ่นนะคะ มันสีชมพู นิวก็เอามาดีไซน์นะคะ ปลูกในขวดน้ำเพื่อนๆ สวยงามเก๋ไก๋ เดี๋ยวลองดูลักษณะแนวตั้งนะ นี่นี่คือแนวตั้งเพื่อนๆ ถ้าเป็นแนวตั้งมันก็จะอยู่ในขวด มันก็จะดูเก๋มากๆเลยนะคะ แล้วก็รากออกมาเรื่อยๆ นิวก็ใช้ดินใส่ไปครึ่งขวดนะคะ แล้วก็ ใส่ เจ้า มันฝรั่ง มันฝรั่งญี่ปุ่นสีชมพูอะลงไป แล้วก็แต่ก่อนที่นิวจะใส่มันฝรั่งลงไปเนี่ย นิวได้ชำในน้ำประมาณเดือนหนึ่งนะ เพราะว่านิวชำช่วงฤดูหนาว รากมันออกช้า แต่พอรากเริ่มออก พอมันเริ่มออกตอประมาณสักสองเซนเนี่ย นิวก็นำมาลงในดินนะคะ พอนิวเอามาลงในดินแล้วใส่ปุ๋ย แล้วก็ใส่ไว้ในขวดเนี่ย มันก็จะได้ความ อบอุ่น แสงแดดที่ส่องเข้ามาภายในขวด มันก็จะเก็บความอบอุ่นเอาไว้เพื่อนๆ ปรากฏว่า มันโตมันยาวถึงนู้นเลย นี่ก็ฉูดนะ เดี๋ยวเรามาดูว่า มันจะโตได้ขนาดไหน แต่ว่านิวชอบนะ มันเป็นอาร์ตดี ส่วนเจ้านี้ก็เริ่มโตเรื่อยๆนะคะ กลับมาเป็นแนวนอนเหมือนเดิมเนาะ นี่เจ้านี้ก็เริ่มโตเรื่อยๆนะคะ นิวก็ได้มีการปรับแต่งเพื่อนๆนะ ตัดกิ่งตัดใบออก ให้มันดูโปร่งดูสวย เดี๋ยววันนี้นิวจะทำความสะอาดร้านนิดนึงนะเพื่อนๆนะ เพราะว่ายังไม่ค่อยสะอาด ส่วนมอนสเตอร่าอย่างที่นิวเคยบอกไว้ว่านิวต้องการปลูกให้มันเป็นมอนสเตอร่าเตี้ย คือทุกครั้งที่มัน แตกหน่อออกมา นิวก็จะตัดทิ้งเลยนะ นิวต้องการให้กระถางเนี้ยมีไม่เกิน หกใบ ตอนนี้มีสอง สี่ ห้า เต็มที่ก็แค่ห้าใบ สามใบหรือห้าใบ ไม่มากไปกว่านี้เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่ามัน แตกหน่อมา นิวตัดทิ้งเลย เดี๋ยวนิวจะทำความสะอาดร้านนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวดูนะว่านิวทำความสะอาดร้านนิวด้วยวิธีไหนเพื่อนๆนะ โอเค แล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งมุมที่นิวชอบเพื่อนๆ นี่ก็คือเป็นกิ่งไม้นะคะ ที่เราตัดมาจากป่าของเรานะ แล้วมันเป็น รูปเหมือนทรงกางเกงยีนเนี่ย นิวก็เลยเอามาทำเป็นศิลปะหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวนิวจะนำเฟิร์นนะคะ มาปูบนนี้ นิวได้เฟิร์นมาแล้วนะ เฟิร์นมาจากหลังบ้านนิว นิวจะมาปูบนนี้อีกทีหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ว่างเลยอะ เดี๋ยวออกไปทานข้าว พอกลับมาถ้ามีเวลาว่าง นิวจะนำเฟิร์นนะคะ สีเขียวมาปูบนนี้ให้เป็นลักษณะป่า เพื่อนๆ ความคิดดีไหม เดี๋ยวต้องรอดูผลงานนะว่ามันจะปูได้ไหม แล้วก็จะ โตให้ไหม และนี่ก็เป็น เรียกว่าที่รอง ที่รองแจกันหรือว่าอะไรเนี่ยนะ ตัวนี้นะคะเป็นของคุณแม่สามีนิว มีอายุ ตอนนี้รวมแล้วหนึ่งร้อยปีนะคะ ก็ยังเก็บไว้อยู่สะสมไว้อยู่ แล้วนิวเป็นคนที่ชอบดอกกุหลาบมาก แต่ว่าเราชอบกุหลาบแห้งเพื่อนๆ ดอกกุหลาบที่ ลูกค้าหรือเพื่อนๆที่เขาให้มาคนที่เรารักคนที่เราชื่นชอบเนี่ย เราก็จะทำสตาร์เป็นกุหลาบแห้งนะคะนิวว่าเป็นสิ่งดีนิวชอบ นิวก็เลยเก็บไว้แล้วนิวว่ามันสวยงามนะ ส่วนกระถางอันเนี้ยนิวได้มาจากคุณลูกค้านะคะเขาทำเอง เขาเขาเขาปั้นดินเองแล้วก็เผาเองนะคะ นิวก็เลยนำกระถางเนี่ยที่เป็นฝีมือการปั้นนะคะมาใส่ต้นกุหลาบให้มันดูสวยงามนะคะ โอเค วันนี้นะคะมิวพยายามที่จะ หาเวลานะคะปลูกต้นเฟิร์นเพราะว่ามันใช้เวลาไม่เยอะ หลังจากที่นิวทานข้าวกลับมาแล้วเนี่ยนิวก็จะ มาปลูกต้นเฟิร์นนะคะ แต่ตอนนี้นะคะนิวมีความจำเป็นเพื่อนๆนะที่จะต้องทำความสะอาด ร้านนะคะดูว่านิวทำความสะอาดร้านยังไงเพื่อนๆเพื่อนๆเดี๋ยวนิวจะทำความสะอาดพื้นนะเดี๋ยวจะให้ดูว่านิวใช้วิธีไหนทำความสะอาดพื้นนะคะถึงแม้ว่านิวจะอยู่ประเทศฟินแลนด์นะแต่นิวก็ยังคงรักความเป็นไทยอยู่นะยังทำความสะอาดพื้นเนี่ยกวาดพื้นเนี่ยด้วยไม้กวาดไทยเพื่อนๆเพราะมีความรู้สึกว่าพอเราเนี่ยใช้ไม้กวาดไทยในการทำความสะอาดพื้นเนี่ยเราก็จะกวาดไปบ่อยถ้าหากว่าใช้เครื่องดูดฝุ่นเนี่ยมันก็จะต้องยกเครื่องออกมาแล้วมันก็จะยุ่งยากเพื่อนแต่ถ้าเกิดว่าไม้กวาดเนี่ยมันติดมือเลยจับปึ๊บกวาดจับปึ๊บกวาดปั๊บเลยฝุ่นออกแล้วเราก็ถูพื้นแต่นิวก็จะดูดฝุ่นเนี่ยอาทิตย์ละสองครั้งนะแต่นิวจะกวาดทุกวันเพื่อนๆมาดูนะว่านิวนะโบราณแค่ไหน นี่ก็จะเป็นทักษะง่ายๆเพื่อนๆนะที่นิวทำนะเป็นประจำ ทักษะที่นิว ทำประจำนะคือนิวจะกวาดพื้นด้วยวิธีนี้เพื่อนๆเดี๋ยวดูวิธีที่นิว กวาดพื้นนะ อุปกรณ์ของนิวเพื่อนๆแม้ว่า แม้ว่านิวจะอยู่ต่างประเทศนะตอนที่นิวเดินทางมาที่ ฟินแลนด์นะครั้งแรกเลยอะนิวก็เอาไม้กวาดมาด้วยแล้วไม้กวาดอันนี้นะอยู่กับนิวนานมากเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้ เราใช้เฉพาะ เวลาที่เราจำเป็นแต่ว่านิวชอบใช้ไม้กวาดเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยทำความสะอาดพื้นได้บ่อยโดยเฉพาะพวกฝุ่นที่เป็นฝุ่นเล็กๆเนี่ยมันจะทำง่ายแล้วก็วันวันหนึ่งถ้าเราว่างก็จะกวาดพื้น แต่ตอนนี้นิวอยากจะกวาดพื้นเพราะว่ามันจะมีฝุ่นเยอะๆฝุ่นที่มันมาจากพวกเกสรดอกไม้พวกนี้ กวาดแล้วก็จะถูเลยและไอ้เสือไอ้ส่วนเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยนิวใช้เครื่องดูดฝุ่นอาทิตย์ละสองครั้งนะคะแต่ข้อสำคัญเนี่ยไม้กวาดมันง่ายคือว่าเราหยิบปั๊บติดมือเราก็กวาดเลยเดี๋ยวนิวก็จะ test เพื่อนนะ คือเราก็ยัง ต้องลอง test ดูนะเพื่อนนะเดี๋ยวนิวจะติดกล้องอันนี้นะให้มันวิ่งตามหน้านิว อ่า ไม่เห็นมาเลย อุปกรณ์เยอะเพื่อนๆใช้ไม่เป็นหรอก ซื้อจังเลยอะ ซื้อ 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 ซื้อมาก เป็นคนที่ชอบซื้อของมาก อืม โอเค ตรงไหนเนี่ย ให้มันตามหน้านิวไง ต้องการให้มันตามหน้านิว กดยังไงให้มันตามหน้า ไม่เห็นตามเลย บางทีนะเราไม่ได้ให้ อืม ไม่ตามก็ไม่เป็นไรนะ ก็ ก็ไม่ต้องตาม <laughs> ก็เพื่อนๆดูนะ ดู ดู ก็จะใช้ไม้กวาดนี้เพื่อนๆกวาดบ้าน กวาดไป ก็จะกวาดเพื่อนๆนะ มันก็จะมีฝุ่นเล็กๆนะ ทำให้เราเนี่ยอยากทำความสะอาดบ่อยๆ เพราะว่าชอบให้มันสะอาดเพื่อนๆ กวาดชุบกวาดชุบ เห็นไหม เห็นอยู่เนาะ เห็น เออ นี่ก็จะกวาด เครื่องดูดฝุ่นเนี่ยมันยุ่งยากอย่างหนึ่งคือเวลาที่เราเอาออกมาเนี่ย มันก็ต้องดึงต้องอะไรออกมานะเพื่อนๆนะ แต่ไม้กวาดนี้เราจับด้าม ไม้กวาดนี้เราแค่จับด้ามปุ๊บเรากวาดได้เลย เดี๋ยวเราจะกวาดจากฝั่งนู้นมานะเพื่อนๆนะ อาจจะโหนิดนึงนะ เพราะว่าเครื่องดูดฝุ่นบางทีมันจะต้อง ดึงออกมาลากออกมาแล้วก็ไปเสียบปงเสียบปลั๊กเพื่อนๆนะ เห็นไหม ไม้กวาดเนี่ยเรา กวาดนิดๆกวาดหน่อยๆเนี่ยมันก็โอ้โหแบบเพื่อนๆไปแล้วไวแล้วอีกอย่างหนึ่ง พอเรามีไม้กวาดเอาไว้ใช้เนี่ยทำให้เราอะ อยากจะกวาดบ่อยๆเพราะว่ามันง่ายต่อการหยิบจับกวาดโอเคเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราก็มาคุยเกี่ยวกับต้นไม้นะคะที่นิวปลูกที่นิวชอบปลูกแล้วก็ การพัฒนานะคือพยายามที่จะปรับปรุงนะคะแล้วก็ปรับปรับแต่งมุมมองการวางต้นไม้เนี่ยให้มันแตกต่างไป เดี๋ยววันนี้นะคะนิวจะเอาเฟิร์นมาใส่เจ้าตอไม้ข้างบนนะคะแล้วก็ถ้านิวว่างนะคะนิวก็จะไปซื้ออ่าเมล็ดพันธุ์แล้วก็ ดอกไม้นะคะมาปลูกเป็นดอกไม้จิ๋วนะเพราะว่านิวชอบอะไรที่มันจิ๋วๆเล็กๆนิวว่ามันเท่ดีขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมแล้วก็ฟังนะคะ NiuFinland วันนี้เราก็มาคุยเรื่องไม้กวาดกายสิทธิ์นะเพราะว่าอยู่ที่ไหนก็ขาดไม้กวาดไม่ได้คือมันง่ายต่อการดูแลความสะอาดภายในบ้านภายในที่ทำงานเพื่อนๆนะชอบมากไม้กวาด อย่าทิ้งนะคะความเป็นไทยยังไงเราคนไทยก็ไปไหนมาไหนก็ต้องมีไม้กวาดติดมือนะเพื่อนๆนะเหมือนกับแม่มดตัวน้อย สวัสดีค่ะ NiuFinland ค่ะ